พร้อมที่จะแกะของเล่นชิ้นนี้หรือยัง
ทำแล้วโอ้หนักมาก้
โอ ได้มาจากใครอันนี้ใครให้มา
หนักมาก ตึ้งตัง
ลุงเต๋าเหรอ ดีใจไหมของเล่นชิ้นนี้ ได้มาเมื่ออะไร
วันเกิด
วันเกิดใช่ไหม โอเคงั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค พร้อมไป ประกอบเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วมาเรียงกันเลย
พ่อเมื่อกี้เมื่อกี้ถืออันนี้เล่นอยู่
มาจัดเข้าที่กัน
แต่ของข้าวที่
อ้าวดูอันไหนใส่ไหนก่อน น้ำผลไม้อ่ะเอาแล้วแต่หนูจะใส่อันไหน จัดเลย ใส่ตรงนี้เหรอ ใส่ครบๆทุกช่องนะจะมีหลายๆอย่างแบบหลายๆแบบ
ใส่ให้หมดเต็มช่องทุกๆช่องใช่ไหม
ใช่ เอาอย่างนี้ก็ได้ เหมือนกันจะได้ไม่หกด้วย อ่ะนี่ผลไม้ทีนี้ผลไม้ นี่ผลไม้มีที่ใส่อยู่ข้างนี้เห็นป่ะ
จีเก็บองุ่นนะ
องุ่น อันไหนอันนี้อันนี้เป็นผักอันนี้เป็นผักเอาองุ่นไว้ชั้นบนก็ได้ไหม
จีเก็บองุ่น
อันนี้อะไรแอปเปิลหรือเปล่า
แอปเปิ้ลพ่วงไง
ก็แอปเปิลมันเป็นแอปเปิลอยู่แล้ว
แอปเปิ้ล
อันนี้ส้ม
ส้ม
ส้มเป็นอะไร
ฮะ
orange
orange
มะเฟืองอะไรไม่รู้พ่อไม่รู้
อันนี้เหรอ
เป็นผักเป็นผักใส่ข้างล่างไงอันไหนเป็นผักใส่ข้างล่าง
อันนี้ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรียบร้อย ทีนี้
เรียบร้อย
ทีนี้ใครจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหนูเป็นคนขายก่อนหนูไปยืนเป็นคนขายก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเค มาแล้วค่ะมาซื้อของแล้วค่ะอ่ะหนูซื้ออะไรดีนี่ส้มเอ๊ะ ส้มมันจะอร่อยไหมมันจะหวานไหมนะ
หวานมาก
แล้วองุ่นล่ะคะแม่ค้า
หวาน
องุ่นหวานไหมคะ
องุ่น หวานมากค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะเลยนะองุ่นนะคะ
งั้นเดี๋ยวซื้อขนมไปฝากลูกๆมั่งดีฝ่าเนาะ มีขนมอะไรบ้างคะเนี่ย ดูซิดูซิ
แนะนำได้นะ ดูก่อนก็ได้นะ
โอเคค่ะเอาแค่นี้ค่ะคิดเงินเลยนะคะ
ชั่งน้ำหนักกันดีกว่า
อ้าวขนมไม่ต้องชั่งน้ำหนักสิคะชั่งเฉพาะผลไม้ค่ะ
ชั่งมันก่อน
กี่บาทคะอันนั้น
อันนี้ กี่บาท
กี่บาทนะคะ
กี่บาท
สิบบาทนะคะโอเคค่ะ และอันอื่นล่ะคะ
อันนี้ห้าบาท
โอเคค่ะวางตรงนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าจะได้หยิบออกไปเลย ส้มส้มกี่บาทคะ
อันนี้
กดสิคะเดี๋ยวต้องกดสิ กดสิ กดยังไงมันถึงจะหมุนนะคะ โอ
มันต้องกด้แรงๆ
กดสิ
งั้นพ่อยังไม่ได้เอาไปเลย
กี่บาทคะ ส้มกี่บาทคะตกลง
ส้ม ห้าบาท
โอเคค่ะทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่คะ
ยังไม่หมดเลย
อ่าเหลืออะไรอีกคะ
เดี๋ยวหนูนี้
โอเคค่ะมาคิดตังเลยค่ะทั้งหมดเท่าไหร่
อันนี้สี่บาท
รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่คะ
รวมเป็นทั้งหมด รวมเป็นทั้งหมดสี่ สี่ สี่
สี่สิบ
สี่สิบ
โอเคค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกๆกินก่อนนะคะ
ค่ะ
<laughs> ชอบไหมลูก ก็อยากชอบของเล่นชิ้นนี้ไหมคะ
ค่ะ
ชอบไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะลูกเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อน
ขอบคุณค่ะแล้วก็
ฝาก
ฝากกดติดตาม
มานั่งตรงนี้นั่งนี้ นั่งลงอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวเราลาเพื่อนๆไปก่อนนะลูกเนาะ
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆ
ขอบคุณเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ทางมากันเลยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย